นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นใดเสมอด้วยความสงบไม่มี อุทยานธรรมสันตินิมิตเลขที่ 910 หมู่ 3 ตำบลโคคลาน อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ประพฤติวุฒานวิธี และขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใฝ่บุญทั้งหลาย ร่วมบวชชีพราหมณ์เนกขมมะปฏิบัติธรรม ระหว่างวันที่ 1 ถึง 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 กำหนดการ 1 กรกฎาคม ขอปฏิกัสนา 7 กรกฎาคม ขอสุทธันตปริวาส 10 กรกฎาคม ขึ้นมานัด 16 กรกฎาคม อภานกรรมไม่เก็บวัด สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 092-750-7765 092-750-7765